รักในออนไลน์ลักษณะอย่างนี้ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะ มันมีวิธีการเช็คได้ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พบกับปามีไลฟ์ Channel นะคะนี้มี่มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องรักออนไลน์ค่ะอ่ารักออนไลน์เป็นยังไงนะคะ ก็มี่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ หลายๆคู่ก็เจอรักออนไลน์นะคะ ก็ก็ตอนนี้โซเชียลมีเดียก็เข้ามามีบทบาทมากมายนะคะ แล้วก็หลายๆคนก็เจอรักแท้ในโลกออนไลน์ หรือว่าหลายๆคนก็เจอรักลวงแต่ก่อนอื่นเลยมี่ขอนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ของปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะ มี่มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รักออนไลน์นะคะ ก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านด้านเสียนะคะ ก็ถ้าด้านดีใครที่เจอรักแท้ในโลกออนไลน์ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ ยินดีกับคู่รัก ที่เจอรักแท้ในโลกออนไลน์ไปนะคะ แต่หลายๆคู่นะคะก็ไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของรักออนไลน์นะคะ ก็เจอรักลวงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างนะคะ มี่จะยกตัวอย่างพี่คนหนึ่งที่มี่รู้จักนะคะ ก็เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ แกก็ได้มาสอบถามมี่นะคะว่า เจอรัก ในออนไลน์ลักษณะอย่างนี้ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะ มันมีวิธีการเช็คได้ไม่ยากค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแชทกับหนุ่มต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่หนุ่มแก่หรือยังไงนะคะ ก็เราก็มีวิธีการเช็คได้ไม่ยากนะคะหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องรู้ว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรนะคะ เขามาจากโซนไหนของประเทศนะคะ ถ้าสมมติว่าหนุ่มที่เราแชทอยู่นะคะ เขาเป็นคนมาจากโซนยุโรปนะคะ ต้องรู้ได้ว่าเขาอยู่ประเทศอะไรนะคะหนึ่งก่อนก่อนเริ่มต้นที่จะพูดคุยกัน เราต้อง ทำความรู้จักขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ ก็คือว่าเราต้องรู้จักเขาชื่ออะไร ชื่อจริงอะไร นามสกุลอะไรนะคะ แล้วก็อยู่ประเทศไหนนะพอพอเราได้ที่อยู่ของเขาแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็สามารถ search นะคะ search ที่อยู่ของเขาเดี๋ยวนี้ โซเชียลมีเดียนะคะ Google เราสามารถช่วยเราได้หลายๆหลายๆเรื่องนะคะ เราก็ใช้ที่อยู่ของเขานะคะแท็กเข้าไป search หาใน Google Map ได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นภาพออกมาเลยว่าเขาอยู่ area ไหนพื้นที่แบบไหนนะคะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราคุยพูดคุยกับเขาเราก็จะได้รู้ว่าเออถ้าเราได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ สถานที่เราที่จะต้องไปอยู่และพักอาศัยเป็นในลักษณะยังไงนะคะ แล้วก็ อีกอีกประเด็นหนึ่งนะคะเพื่อนๆอ่าอย่างบางคนนะคะที่เขาเจอรักออนไลน์แบบผ่านทาง Facebook นะคะเพื่อนๆบางทีจะมีพวกแบบสแกมเมอร์นะคะเขาจะเลือกเลือกเหยื่อที่อายุประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ อะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะสืบข้อมูลว่าผู้หญิงคนนั้นโสดไหมมีภาพคู่กับ แฟนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสาวๆคนไหนที่โสดแล้วก็ไม่ชอบที่จะถ่ายรูปคู่กับหนุ่มๆนะคะเขาก็จะแท็กทาง Messenger เลยค่ะแท็กมาแบบอารมณ์แบบว่าฉันชื่นชอบคุณฉันเห็นใบหน้าของคุณฉันรู้สึกหลงรักคุณอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็หนุ่มๆพวกนี้ก็จะเป็น แบบว่าเขาจะมีโปรไฟล์ที่สร้างโปรไฟล์ที่หลอกลวงนะคะก็จะเขาก็จะมีรูปภาพนะคะที่ดูดีแล้วก็โปรไฟล์ที่ดูดีนะคะสาวๆคนไหนที่ดูแค่โปรไฟล์อาจจะหลงรักแล้วก็ชื่นชอบได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสแกมเมอร์นะคะเพื่อนๆที่จะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะอย่างเพื่อนของมี่นะคะแกเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะแกก็เจอในเคสแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็ยิ่งแกแกเจอ หนุ่มน้อยนะคะที่โปรไฟล์ดีมากๆเลยค่ะเรียนที่มหาวิทยาลัยระดับ ระดับต้นๆของอังกฤษเลยนะคะแท็ก ไปหาแล้วก็บอกว่ารักแล้วก็ชื่นชอบหลงรักถึงขั้นอยากจะขอแต่งงานนะคะถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะที่ที่ไปแบบว่าพูดคุยกันแบบ ยังไม่ได้รู้จักกันมากแล้วก็เอ่ยคำว่า รักชอบพอถึงขั้นอยากจะแต่งงานนะคะเพื่อนๆคิดเอาไว้เลยนะคะว่าคนประเภทนี้คือสแกมเมอร์นะคะมันไม่มีใครหรอกค่ะเพื่อนๆที่จะหลงรักกันได้แบบง่ายๆโดยที่เราไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะแล้วก็มันไม่มีใครที่จะขอใครแต่งงานได้ง่ายๆโดยที่ไม่อยากที่จะทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะที่เจอในลักษณะที่ว่า เขาแชทกันไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะอาจจะประมาณ เดือนหนึ่งนะคะอาจจะเดือนหนึ่งแล้วก็แชทกันสักพักหนึ่งนะคะก็ก็จะมีการแบบว่า offer ต่างๆนะคะฉันจะซื้อของมาฝากคุณนะคะฉันจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรูๆมาให้คุณนะคะแล้วก็สุดท้ายลงเอยด้วยคำว่า ของทุกอย่างโดนจัดส่งมาแล้วแต่โดนติดอยู่ที่ติดภาษีนะคะติดอยู่ที่ กรมศุลกากรนะคะ เพื่อแล้วก็อยากจะให้สาวไทยโอนเงินนะคะ ให้ไปเสียในภาษีเพื่อที่จะไปรับของนะคะถ้าในเจอในเคสลักษณะนี้อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะก็คือเป็นสแกมเมอร์ดีๆนี่เองค่ะจริงๆแล้วก็มีหลายๆคนนะคะหลายๆสาวที่โดนแบบว่า หนุ่มต่างชาติจะ ส่งเงินมาซื้อบ้านให้ซื้อรถให้นะคะเราอาจจะหลงเคลิบเคลิ้มนะคะไปกับคำหวานของเขานะคะจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบฝรั่งที่เขาแบบมีฐานะนะคะแล้วก็มีเงินจริงๆอ่ะเขาไม่มามีแบบ เขาไม่มาปัญญาอ่อนไม่ไม่มามีปัญหาแค่เรื่องว่าของเขาส่งมาแล้วก็ติดค้างอยู่ที่กรมศุลกากรนะคะก็ไม่จะไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก็จะไม่มามีปัญหาที่บอกว่าจะต้องให้สาวไทยนะคะส่งเงินแค่จำนวนเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะนำของหรือว่าของฝากที่เขาส่งมาตรงนี้นะคะจริงๆแล้วอ่ะพวกถ้าเจอในเคสลักษณะนี้เดาได้เลยค่ะว่าเป็นพวกสแกมเมอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆอย่าไปหลงเชื่อแล้วก็อย่าไปหลงรักคนประเภทนี้นะคะแล้วก็อีกในลักษณะหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าแชทถ้าเกิดคุยวิดีโอแชทนะคะถ้าเขาบอกว่าให้เราเปิดกล้องนะคะแล้วก็ดูเราอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วก็บอกให้เราแบบเออสวยจังเลยรูปร่างคุณสวยจังเลยนะคะอยากจะให้เราเปิดเนื้อหนังมังสาของเราเพื่อที่จะโชว์นะคะอย่าเด็ดขาดนะคะเพราะว่าคนประเภทนี้เขาจะสามเขาจะมีโปรแกรมที่บันทึกทางหน้าจอนะคะ พอเราเปิดเล็กเปิดหน่อยนะคะเขาจะเขาจะแคปหน้าจอหรือว่าเขาจะบันทึกหน้าจอนะคะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเขาได้บันทึกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะเอาข้อมูลพวกนี้มาขู่เพื่อจะเรียกค่าเรียกค่าเสียหายจากเรานะคะโดยที่ว่าเขาจะขู่เราว่าจะโพสต์รูปของเราผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะซึ่งเรามีเพื่อนนะคะเรามีเพื่อนอยู่ เฟซบุ๊ก สาวไทยหลายๆคนก็มีสังคมมีเพื่อนอยู่ เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าคุณได้โชว์เนื้อหนังมังสาไปแล้วคุณก็กลัวว่าเพื่อนของคุณจะเพื่อนของสาวไทยนะคะจะจะอับอายเราก็จะอับอายเพื่อนนะคะว่าเออเราเจอแบบสแกมเมอร์ขู่ที่จะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินจำนวนต้องส่งเงินให้เขาประเภทแบบนี้อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสาวไทยทุกคนนะคะจงระวังไว้ให้ดีนะคะ รักออนไลน์มีค่ะเพื่อนๆแต่ว่ารักลวงก็เยอะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเจอในลักษณะอย่างนี้อยากจะให้เซโนไปเลยนะคะมันไม่มีใครที่แบบว่าจะอยากที่จะดูกล้องเราอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วก็โชว์เนื้อหนังมังสาถึงแม้ว่ามันก็จะมีอีกหลายๆเคสเหมือนกันนะคะเพื่อนๆที่ว่า แชทกันเป็นเวลานานมากๆเลยค่ะสองเดือนนะคะแชทเห็นหน้าค่าตากันนี่แหละค่ะทำให้แบบเราหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ให้โชว์โชว์ของลับซึ่งกันนะคะโชว์แบบเนื้อหนังมังสาฝ่ายชายไม่เสียหายค่ะเพื่อนๆแต่ฝ่ายหญิงของเรานะคะเสียหายแน่นอนถ้าเจอฝรั่งประเภทให้โชว์ เนื้อหนังโชว์รูปร่าง อย่าไปคุยด้วยเด็ดขาดนะคะ ให้หยุดเลยนะคะ อย่าไปพูดคุย เพราะว่าอย่างถ้าเกิดฝรั่งที่เขารักผู้หญิงไทยนะคะ เขาจะต้องเรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะคะ เขาจะต้องยอมรับในวัฒนธรรมของไทยเราให้ได้นะคะ ถ้าเจอฝรั่งประเภทนี้คืออย่าอย่าไปเสียเวลาที่จะพูดคุยด้วยเลยนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วมีหลายๆเคสมากๆเลยนะคะ ที่เราจะสามารถเช็คสแกมเมอร์ได้นะคะ ก็อยากจะให้สาวไทยหลายๆคน ฉลาดที่จะรักแล้วก็ฉลาดที่จะเลือกนะคะ โลกออนไลน์มันมีอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ สมมุติว่าอ่าอย่างอย่างถ้าเกิดสมมติว่าเราแชทกับคนต่างชาติใช่ไหมคะ ว่าเราไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะต้องถามนะคะ ถามก็คืออย่างที่มี่บอกตั้งแต่ต้นนะคะ ถามชื่อจริงๆนะคะ ชื่อที่อยู่นะคะ แล้วก็ให้เขา tag message นะคะ ส่งให้เราเพื่อที่เราจะเช็คได้นะคะ แล้วก็เราพยายามถามเขาให้มากๆ ที่เราพูดคุยกับเขานะคะ เพื่อนๆเราก็พยายามที่จะถามเขาเอาข้อมูลของเขามาให้มากที่สุดนะคะ ถามเขาไปเลยว่าเขามีธุรกิจอะไรการงานอะไรนะคะ แล้วก็ถามไปเลยว่าตอนนี้ บ้านคุณเวลาเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเช็คได้เช่นกันนะคะ เขาถ้าเกิดเขาพูดไม่ตรงนะคะ กับสิ่งที่เรากับข้อมูลจริงๆ ก็จริงๆแล้วอาจเราก็เดาได้เลยว่าอาจจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ เพราะว่าตอนนี้สแกมเมอร์นะคะ อย่างสมมติว่าสแกมเมอร์เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ ยู เค ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ ยู เค ก็ได้ค่ะ เขาอาจจะอยู่ประเทศที่สาม หมายถึงตะวันพวกไนจีเรีย พวก พวกคนผิวดำอะค่ะ ส่วนมาก พวกสแกมเมอร์จะเป็นคนผิวดำนะคะ เขาทำเป็นธุรกิจเป็นขบวนการเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อยากจะให้สาวไทยทุกๆคนนะคะ ออนไลน์มีได้ทั้งรักแท้และรักลวงนะคะเพื่อนๆ ยังไงซะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ก็มีความระมัดระวังในการเลือกชีวิตเลือกคู่ชีวิตนะคะ จริงๆแล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็โชคดีนะคะที่ได้เจอรักแท้ทางออนไลน์นะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะผิดหวังในรักออนไลน์ด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็เราก็เพิ่มความระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้สแกมเมอร์ค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะด้วยสภาพเศรษฐกิจโลกด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็มีสแกมเมอร์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ สาวไทยทุกๆคนนะคะ ให้ระมัดระวังสแกมเมอร์พวกนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ ยังไงแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยทุกคนที่คิดจะ รักกับหนุ่มต่างชาตินะคะยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะในรักแท้นะคะขอบคุณนะคะไม่มีอะไรแล้วค่ะมีก็ออกมาพูดเป็น ความรู้นะคะเผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสาวไทยทุกๆคนได้บ้างนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วรับฟังนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย